สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piggy Pilot นะครับ วันนี้นะครับ Piggy Pilot ก็ผ่านเลเวล 205 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสายฟรีเติมพรีเมียม แล้วทำการวิจัยเรียบร้อยเลเวล 205 มีอะไรบ้างนะครับได้ก็คือได้ซิล Rover การันตีตอนเลเวล 200 นะครับ แล้วก็แผ่นเขียวแผ่นขาวได้แผ่นเขียวแผ่นขาวเช่นเดียวกันครับก็คือได้วิจัยรวมไปถึงการลงดันนะครับ แล้วก็ INT DEX Strength รวมไปถึงเหรียญเขียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าคิดเป็นมูลค่าเงิน M แล้วเลเวล 205 ของผมจะได้ประมาณกี่ M มาสรุปประจำสัปดาห์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิล Rover การันตีกันนะครับว่าได้เท่าไหร่เซิร์ฟเวอร์ทอนะครับขายอยู่ที่ประมาณ 8M ต่อไปแผ่นเขียวนะครับ แผ่นเขียวอยู่ที่แผ่นละ 3,100 คูณกับ 50 เท่ากับ 150,000 ต่อไปแผ่นขาว แผ่นขาวราคาอยู่ที่ประมาณ 50,000เซนี่ 50,000 คูณ 35 เท่ากับ 1,750,000 เซนี่ ต่อไป INT นะครับ INT อยู่ที่ชิ้นละประมาณ 60,000 นะครับ คูณ 41 เท่ากับ 2,460,000 เซนี่ ต่อไป DEX Material DEX ชิ้นละประมาณ 55,000 55,000 คูณ 37 เท่ากับ 2 ล้านเศษครับ ต่อไป Strength Strength ประมาณ 13,000 คูณกับ 37 เท่ากับ 481,000 เซนี่ อันสุดท้ายครับ เหรียญเขียว เหรียญเขียวตกอยู่ที่เหรียญละประมาณ 7,800 คูณ 1,300 เท่ากับ 10N เศษครับ เมื่อรวมมูลค่าทั้งหมดของตั้งแต่เลเวล 104 จนถึง 205 นะครับ สัปดาห์ที่ 2 ของผมวันนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 16M ด้วยกันนะครับ ถ้าขายของหมดนะครับ ก็วันนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการสรุปในสัปดาห์ที่ 2 นี้สำหรับวันนี้ครับก็สมควรแก่เวลาครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามรับชม Piggy Pilot วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับ ส่วนเรื่องฟาร์มช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ stream นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเสียเวลาไปกับการทำวิจัย Battle Pass ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมี live stream ต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ Piggy Pilot ขออนุญาตเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ